สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุม ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ก็เพราะเป็นพลังงานโดยรวมของคนกลุ่มใหญ่นั่นเอง อาจจะไปตรงกับใครคนใดคนหนึ่ง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ไม่ข้องเกี่ยวกับใครนะคะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ จะมาดูว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เรื่องราวความรักของคุณเป็นเช่นไรนั่นเองค่ะ ค่ะมาดูกันนะคะว่า พลังงานของคนที่มีคู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีกุม High Priestess Two of Swords Six of Cups Page of Swords และ Nine of Swords นั่นเองนะคะ ก็ถ้าจะมองจากหน้าไพ่ดูเหมือนว่า คุณน่าจะมีเรื่องอะไรให้คุณต้องคิด มีเรื่องอะไรให้คุณต้องตัดสินใจในบางเรื่องบางราวนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่มัน ติดค้างอยู่ภายในความรู้สึกของคุณ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆ อาจจะเป็นเรื่องราวความรักที่เขาเรียกว่าเป็นความลับก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องราวที่ มันทำให้คุณ มีความวิตกกังวลสูงอะนะคะ เกี่ยวพันกับคนที่อายุน้อยกว่า เกี่ยวพันกับคนที่ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆ พลังงานเก่าๆ ก็เป็นได้นะคะ ที่มันทำมาให้คุณ ค่อนข้างที่จะ สับสน ค่อนข้างที่จะรู้สึกกังวลในพีเรียดนี้นะคะ มันเป็นพีเรียดที่เขาเรียกว่าเรื่องราวเก่าๆย้อนกลับมาลุงลังสมองอีกครั้งหนึ่ง และเป็นเรื่องที่คุณพยายามเก็บซ่อนเอาไว้ ซ่อนความรู้สึก ซ่อนต่อสังคม ต้อนซ่อนต่อคนที่ <coughs> คนรักคู่ครองของคุณก็เป็นได้ เหมือนกับคุณมีเรื่องภายในใจอะที่คุณไม่สามารถที่จะพูดหรือบอกกล่าวกับใครได้ มันเป็นพลังงานของคนเก่าๆ หรือเป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่า ที่พยายามที่จะแบบเข้ามารบกวนจิตใจคุณอยู่ตลอดเวลา นี่จากพลังงานหน้าไพ่มันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะ มาดูสิว่าแล้วคนรักคู่ครองของคุณล่ะ เป็นเช่นไร ไพ่หนึ่งเหรียญ Nine of Nine of Wands Ace of Cups Five of Pan อ่า Five of Wands และอัศวินถือเหรียญค่ะ ดูเหมือนว่าตัวของคนรักคู่ครองคุณอาจจะมุ่งไปเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทอง บางทีก็ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดครอบครัว หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ เขาอาจจะแบบปลีกตัวเองออกมา ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดคุณสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ไม่ได้มีแฟนหรือคนรักคู่ครองโฟกัสติดนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีเวลาว่างฟุ้งซ่านได้มากขึ้นประมาณนั้นนะคะ แล้วดูจากพลังงานหน้าไพ่ของคนรักคู่ครองของคุณก็ไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอื่นคนอื่น อาจจะเรื่องเงินนะคะ แล้วบางทีคุณอยากจะเข้าใกล้หรือขอคำปรึกษานิดนึง หรือโทรมาคุยกับเขาก็เขาก็อาจจะหงุดหงิดไม่ค่อยที่จะรับฟังปัญหาของคุณสักเท่าไหร่ แล้วบางทีก็อาจจะชวนทะเลาะได้ง่ายเนื่องจากสภาวะของตัวเขาน่าจะมีเรื่องราวความวุ่นวายเข้ามาค่อนข้างมาก อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องและบริวาร มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือความรู้สึกของคุณได้เท่าที่ควร มันทำให้คุณรู้สึกเงียบเหงาในใจจนเกิดความรู้สึกลังเล เออ จะทำยังไงดีกับเรื่องราวเหล่านี้ เหมือนกับคนรักก็ไม่ค่อยใส่ใจ เออ แต่ใครบางคนที่แบบซุกซ่อนไว้อยู่ในใจ มันเริ่มที่จะแบบว่าเริ่มมามีอิทธิพลกับความรู้สึกของคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้คุณจะตัดสินใจอะไรได้ค่อนข้างยากนะ อืม อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร King of Cups นะคะ โอ้ Knight of Cups Five of Wands Three of Cups และ Six of Swords ค่ะ เรื่องราวความสัมพันธ์นี้นะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าคนหนึ่งเป็นตัวจริงอยู่แล้ว ส่วนอีกคนหนึ่งมันเป็นพลังงานที่โผล่ซุกซ่อนเข้ามา น่าจะเป็นคนเก่าในอดีต หรือคนที่เคยมีความรู้สึกที่ดีด้วยอะไรประมาณนี้ ย้อนกลับมามันทำให้คุณรู้สึกสับสน ทำให้คุณรู้สึกกังวลหรือลังเลนะคะ แล้วมันเป็นสองพลังงานเนี่ย ถ้าเท่าที่อาจารย์แพทย์รู้สึก มันเป็นสองพลังงาน คนหนึ่งมีความมั่นคงหนักแน่น อีกคนหนึ่งมีความสดชื่น รื่นเริง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกขัดแย้งในตัวเอง มันเป็นพลังงานของความรักซ้ำซ้อน หรือความรักสามเศร้า คนหนึ่งคอย support ช่วยเหลือดูแลคุณในด้านของ อ่า อ่า การเงินหรือสภาวะ ความเป็นอยู่ แต่อีกคนหนึ่ง support ในด้านของความสุขจิตใจ ทำให้คุณรู้สึก happy ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า เออ กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกลังเลและสับสน ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดี ระหว่างความมั่นคงกับความสุข เนี่ย มัน handle อยู่เนี่ย มันจะพยายามจับไว้ทั้งสองมือ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี ยังไม่เข้าใจตัวเองว่าตัวเองอยากได้อะไร เนี่ย ประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูซิ ไพ่ควอนตัมจะบอกอะไรอีกไหม ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเจอกับพลังงานอะไร Lost ค่ะ การถูกทิ้งให้สูญหายออกไป Behind a mask ภายใต้หน้ากากนี้มีเรื่องราวบางอย่างซุกซ่อนอยู่ Deception นะคะ และ Happy Success กับ Presence Power อืม อ่ะ คุณอาจจะไม่ค่อยได้รับความอุ่น อุ่นใจสักเท่าไหร่นะคะ เวลาที่คุณอยู่กับพลังงานหลักของคุณ คุณอาจจะมีความเคยชินอยู่แล้ว มีความรู้สึกที่มันน่าเบื่ออยู่แล้ว มีความรู้สึกที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้น เพราะว่าความตื่นเต้นมันเริ่มหมดไปจากพลังงานที่คุณเคยคบหากันหรือใช้เวลาอยู่ด้วยกันมาเนิ่นนาน ส่วนพลังงานอีกพลังงานหนึ่งมันเป็นพลังงานที่มันผุดขึ้นมา ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะเคยมีเรื่องราว หรือเคยมีสตอรี่ต่อกันนะคะ แล้วพอมันกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็ทำให้คุณจะต้องปกปิดพลังงานอันนั้นน่ะที่มันโผล่แพรมขึ้นมาให้อย่าง เงียบสนิทที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งร่วงรู้ถึงความรู้สึกที่มันผิดปกติไปได้ อืม ตัวเขาเองอาจจะไม่ค่อยรู้ถึงความ ผิดปกติหรือความเปลี่ยนแปลงไปในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขากำลังมัว ลุ่มหลงกับเรื่องของความสำเร็จ ลุ่มหลงเกี่ยวกับเรื่องของพลังอำนาจ ความมีบารมีกับคนอื่นๆ จนทำให้ลืมมองความสุขของตัวคุณไปบ้าง การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยลดน้อยลงไป มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไปให้ความสำคัญกับพลังงานใหม่ที่มันโผล่เข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นคู่ของคุณไปบ้างนะคะ แต่ก็เชื่อได้อย่างหนึ่งว่าคุณน่าจะดึงตัวเองออกมาจาก ความ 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 ความสุขในความลับตรงนั้นน่ะให้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังถึงอนาคต คาดหวังถึงความสำเร็จ คาดหวังถึงความมั่นคง คุณน่าจะเลือกเอาพลังงานหลักมากกว่าที่จะเลือกพลังงานรอง พลังงานรองเป็นพลังงานแห่งความสุขที่จะมีเข้ามาเพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งให้คุณแฮปปี้ ให้คุณรู้สึกว่าคุณมีพลังอำนาจในการควบคุม control ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นพลังงานถาวรที่คุณจะอยู่กับมันได้ตลอดรอดฝั่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นดึงตัวเองออกมาแล้วก็ยืนอยู่บนความเป็นจริงให้ได้นะคะ สำหรับคนที่เจอกับเรื่องราวแบบนี้ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกที่ถูกเวลาและ ถูกคนนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนคบคนคุยชาวราศีกุมภ์กันแล้ว พลังงานของคุณเป็นเช่นไรโอไพ่หงายขอใหม่ค่ะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะ แห่งแมน Seven of Swords Queen of Wands Six of Pentacles Ace of Ace of Wands ค่ะ อืม อ่ะ คนในสถานะนี้ <coughs> มันน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบว่าคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาคาราคาซังมาเนิ่นนานแล้ว การ การโดนปกปิดซ่อนเร้นหรือการ ทำอะไรที่มันไม่ค่อยตรงไปตรงมานะคะ แล้วคุณก็อยู่กับพลังงานเหล่านี้มาได้สักระยะหนึ่งละ คุณอยากจะ อยากจะแบบหาความชัดเจนให้มันเกิดขึ้น หาความ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามจะ delete ความคลุมเครือที่คุณรู้สึกและสัมผัสได้ในช่วงระยะเวลานั้นน่ะ มาสักระยะหนึ่ง คุณอยากจะ หลุดพ้นจากตรงนี้นะคะ ซึ่ง บางที อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การเริ่มที่จะปล่อยตัวเองออกไปจากพลังงานเก่าๆเดิมๆ และเริ่มต้นที่จะเปิดรับใครใหม่ๆเข้ามาก็เป็นได้ นี่ในสถานการณ์มันบ่งชี้ว่าบางทีคุณก็อึดอัดกับเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุย นะคะ แล้วคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาค่อนข้างที่จะ เอาเปรียบคุณหรือมีอะไรที่แบบว่า กดทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรประมาณนี้ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ และคุณก็อยากที่จะ เปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆ เปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆ ได้มากขึ้น เพื่อที่จะให้ ให้เห็นข้อเปรียบเทียบของแต่ละคนนั่นเอง มันเป็นพลังงานของคุณที่โชว์มาทางหน้าไพ่ มาดูซิว่า คนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไร The Lover ค่ะ ตัวเขาเองเป็นคนมีเสน่ห์ อืม เป็นคนที่มีใคร มุ่งเข้ามา หาอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาเป็นคนฉลาด ฉลาดพอที่จะไม่ยอมชัดเจนอะไรกับใครเลย ด้วยความที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ ดึงดูด เป็นเรียกว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดเอาคนนู้นคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์ได้ง่าย แล้วก็มีวิธีการพูดที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ยอมศิโรราบต่อ ความคิดของเขา นั่นเอง รวมไปถึงตัวคุณด้วยนะคะ คุณก็รู้สึกได้ว่าเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคุณนะคะ จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะไปเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆกับใครให้มันชัดเจนไป เพราะว่าตัวเขาเองไม่ค่อยจะชัดเจนกับคุณ เหมือนกับว่า เข้ามาคุยกับคุณเมื่อตอนที่เขาเหงาและเขา อยากคุยเขาก็ถึงคุย แต่ถ้าเขาไม่อยากคุยเขาก็จะปิดเงียบนิ่ง ไม่ว่าคุณจะยังไงเขาก็จะไม่โต้ตอบไม่อะไรทั้งนั้น เหมือนกับว่าเขาใช้ มาตรฐานของตัวเขาเองเป็นหลักในการที่จะคบหรือในการที่จะคุยกับใคร นะคะ ดูจากพลังงานแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่รักตัวเองไม่น้อยเลยทีเดียว มาดูแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไร Six of Pentacles หนึ่งดาบ Ace of Swords Ace of Cups และ อัศวินถือดาบ อืม มันน่าจะมีใครคนหนึ่งพยายามอยากจะตัด ซึ่งคนที่อยากจะตัด อาจารย์แพทย์มองว่าน่าจะเป็นทางคุณคุณชาวราศีกุม นะคะ เพราะอึดอัดมาเนิ่นนานละกับความสัมพันธ์นี้ที่เหมือนกับว่า ต้องคอยร้องขอเวลาจากเขา ทั้งๆที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณ อยากจะเด็ดขาด อยากจะ เด็ดเดี่ยวให้กับตัวเอง คุณอึดอัด คุณเจ็บปวด คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือไม่ได้รับความยุติธรรมในสายตาของคุณ บางทีคุณก็จะตัดสินใจในการตัดปัญหา ยุติบทบาท ยุติความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามันไม่มีความชัดเจนนี้ออกไป เพื่อที่จะทำให้คุณได้เปิดโอกาส ให้ใครคนใหม่ๆเข้ามา แสดงความชัดเจนให้มากกว่านี้ อ่ะ มาดูแนวโน้มของไพ่อื่น Friend of Courageous Friend and Courageous นะคะ Playing is out Kindness Partnership Honor Pash อืม Increase ไพ่บอกว่าให้คุณเข้าสังคมเยอะๆ อืม การเข้าสังคมใหม่ๆ การอยู่กับตัวเองใหม่ๆ และการได้พบเจอพบปะเพื่อนฝูงในอดีต เพื่อนฝูงที่เคย อ่า อยู่ในสังคมเก่าๆ มันจะนำทางคุณไปสู่เส้นทางที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จ เส้นทางที่มันสว่างสดใส ทางใหม่ๆที่มีมิตรภาพใหม่ๆรออยู่ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้คุณเปิดตัวเองเข้าไปสู่สังคมใหม่ๆ อย่าพยายามวนเวียนอยู่กับสังคมเก่าๆและคนเก่าๆ มันก็จะทำให้คุณได้พบเจอกับใครใหม่ๆ อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ มีความสุขกับตัวเองให้ได้ หาเส้นทางที่ตัวเองแบบอยู่แล้ว มันทำให้คุณได้รับเกียรติ ทำให้คุณได้รับการยอมรับเกิดขึ้น ไอ้เส้นทางเหล่านั้นแหละ มันจะนำพาคนที่ใช่สำหรับคุณ คนที่จะเป็นเหมือนกับ อ่า เป็นบัดดี้ เป็นคู่หู เป็นคนที่จะทำให้คุณเนี่ย <coughs> มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาบอกอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์อะไรที่มันเหนื่อยล้ามามากพอแล้ว ตัดได้ตัดเลยค่ะ แล้วก็ไปหาสังคมใหม่ๆ เพื่อจะได้เจอเส้นทางใหม่ๆ ที่จะนำคุณไปสู่ การได้รับการยอมรับ หรือความเป็น เขาเรียกว่าความมีเกียรติ ความมีเกียรติ มีศักดิ์ศรีในตัวเองนั่นเอง อันไหนที่อยู่แล้วทำให้ตัวเองด้อยค่า อย่าพยายามเอาค่าของตัวเองไปลดทอน กับคนที่ไม่เห็นค่าเรา ควรที่จะดึงตัวเองออกมาแล้วไปอยู่ในที่ที่เขาเห็นคุณค่าของคุณ คุณจะได้รับความสำคัญจากคนเหล่านั้นมากกว่า งั้นอยู่ให้ถูกที่แล้วตัวคุณจะมีค่านั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนโสดชาวราศีกุมภ์แล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไร Strength ขึ้นมาเป็นใบแรก ตามมาด้วย Hierophant ค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ The Star และ Three of Three of Wands ค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมีเข้ามาอย่างเยอะหนักหน่วงต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าดูแล้วตัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นที่น่า เสน่หาหรือเป็นที่น่าเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เสมอ คุณมักที่จะได้งานได้นู่นได้นี่จากผู้หลักผู้ใหญ่ มีความมั่นคงเกิดขึ้นในด้านของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในด้านของความรู้สึก ความรู้สึกของคุณจะ เขาเรียกว่าหนักแน่นขึ้น มั่นคงขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น คุณสามารถรอได้ คุณไม่ได้ดิ้นรนทุรนทุรายในการที่อยากจะมีความรักเข้ามาในชีวิต แต่คุณจะรอคนที่ใช่ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลหน่อยก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าคุณอธิษฐาน คุณวาดหวังว่าคุณจะได้เจอคนที่คุณอธิษฐานนะคะ คุณก็ทำงานของคุณไป ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ ตามปกตินะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ได้ลืมว่าเราอยากได้คนแบบไหน คุณก็จะพยายามอธิษฐาน บางคนก็อาจจะไปอ้อนวอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป มูทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เจอความรักหรือเจอคนรักนะคะ มูเสร็จแล้วก็มาทำงานไปแล้วก็รอไป รอว่าจะมีใครสักคนที่ เป็นคนที่ใช่และเป็นคนที่ตรงใจคุณ รับรู้ถึงสารตรงนี้ที่คุณส่งออกไปหรือเปล่า และคนคนนั้นจะเดินทางข้ามมาหาคุณหรือไม่ อ่ะ มาดูซิ ไพ่ Five of Wands ขึ้นมา Four of Wands Four of Cups Nine of Swords และ Justice อืม ยังไม่มีเข้ามา เพราะฉะนั้นคนโสดใน period นี้ นะคะ คนที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวพันกับคุณล้วนแล้วแต่นำความปัญหาความวุ่นวายมาให้กับคุณ ทำให้คุณยังไม่ได้รู้สึกได้ถึงความรักและความสุขอย่างแท้จริง บางทีอาจจะมีเรื่องราวจุกจิกเข้ามานะคะ หรือไม่ก็คนที่คุณคาดหวังว่าอยากจะให้เขาดีกับคุณ ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ดีกับคุณอย่างที่คุณคาดหวัง เพราะฉะนั้นในช่วงพีเรียดนี้คนโสดยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องความรัก คุณก็แค่ทำงานใช้เวลากับคุณตัวของตัวคุณไปเรื่อยๆนะคะ แล้วบางที ก็อาจจะ เป็นลักษณะของการรอคอยคนทางไกลก็เป็นได้ คนทางไกลที่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอเจอกัน เพราะดูจากพลังงานแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนของคุณเนี่ย คนที่เข้ามาโฟกัสคุณเนี่ยยังไม่ได้นำความรักมาให้คุณสักเท่าไหร่ แต่มันห้อมล้อมไปด้วยปัญหา นะคะนำปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไข หรือนำเรื่องราวมาให้คุณสะสางอะไรประมาณนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆมันจะส่งผลทำให้คุณเกิดความเครียดความกดดันได้จากคนที่เข้ามาติดต่อคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของความรักก็ให้พักไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบใจร้อนมาดูซิว่าแนวโน้มคุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ ตามมาด้วย Knight of Wands Four of Wands Seven of Cups และสุดท้าย โอ้ The Magician คุณก็จะสามารถแก้ไขทุกปัญหาและทุกสถานการณ์นี้ไปได้อย่างลงตัว คุณจะอยู่ท่ามกลางของปัญหาได้ คุณจะเป็นเหมือนกาวใจ เป็นเหมือนคนคอยประสานงาน หรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าดึงสิ่งนู้นสิ่งนี้เข้ามาเพื่อที่จะทำให้ อุปสรรคต่างๆมันคลี่คลายไป หรือปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไป เพราะฉะนั้น คุณบริหารจัดการคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณใน period นี้ได้อย่างลงตัวนะคะ บางทีอาจจะเข้ามาจากเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ หรือจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันก็ได้ ที่นำปัญหามาให้คุณคิดมาให้คุณช่วยแก้ แล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขมันไปได้ มีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีในเรื่องของตัวเลือกอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับคนโสดเพียงแค่ว่าความรักยังมาไม่ถึงเท่านั้นเอง Ascended Master Joyous Fun Loss New Supporting Connection Conflict อืมนะคะ ยังไงก็แล้วแต่คุณก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็น backup ให้เบื้องหลัง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ คนโสดชาวราศีกุมภ์นะคะ ให้ใส่ความสุขความสนุกสนานนะคะ การได้รับการช่วยเหลือถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะมี conflict กันมีบางอย่างที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกไปบ้าง แต่มันก็เป็นส่วนน้อยนะคะ คุณจะสามารถจัดการหรือ handle งานต่างๆได้อย่างดีนะคะมีผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยส่งเสริมและคอย support คุณอยู่เบื้องหลังนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะนั้นคนโสดใน period นี้อาจารย์แพทย์สรุปให้อย่างนี้นะคะ ความรักดีๆยังไม่มีมา มีแต่การแก้ไขปัญหาให้กับคนรอบข้างที่เข้ามา หาคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะ ก็ประคับประคองไปก่อน ช่วงไหนมีอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือมีใครใหม่ๆมาอาจารย์แพทจะมาเคลียร์ให้ฟังนั่นเอง โอเคจบแล้วค่ะคนโสด ถ้าชอบการอ่านไพ่ของอาจารย์แพทฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์แพทต้องขอลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย